วันนี้อ๊อฟอยู่ที่จังหวัดหนองคาย หลังจากคลิปที่แล้วเราอยู่ที่สปป.ลาว เราจะพามาเที่ยวที่หนองคายบ้าง ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ ที่หนองคายวันนี้นะครับพักกันอยู่ที่โรงแรมพลอยอินหนองคายนะครับ อยู่ติดกับถนนคนเดินเลยนะครับ ริมแม่น้ำโขงเลยทีเดียว
ชิ้นละ5 บาท ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ ถูกมาก น่าจะชอบ เปรี้ยว
เดี๋ยววันนี้อ๊อฟกับหนุ่มจะพาไปเที่ยวว่าที่หนองคายมีที่เที่ยวอะไรบ้าง แล้วก็มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้อ๊อฟพาไปจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายครับ อ๊อฟพาไป สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องอ๊อฟพาไปครับ วันนี้อ๊อฟอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้เราอยู่ที่ลานพญานาคเขาเรียกว่าลานพญานาคคู่นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราอยู่ที่สปป.ลาวเวียงจันทน์นะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่หนองคายบ้าง ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลย เดี๋ยววันนี้อ๊อฟกับหนุ่มจะพาไปเที่ยวว่าที่หนองคายมีที่เที่ยวอะไรบ้าง แล้วก็มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้อ๊อฟพาไปจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายครับ ที่หนองคายวันนี้นะครับผมพวกเราพักกันอยู่ที่โรงแรมพลอยอินหนองคายนะครับผมอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับเดินไปประมาณ 500 เมตรก็จะเจอตลาดอาจจะติดกับถนนคนเดินเลยนะครับริมแม่น้ำโขงเลยทีเดียวที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากครับแล้วก็ไม่ไกลจากสถานีรถไฟด้วย ราคาที่เราจองได้ในราคา 800 บาทเท่านั้นเอง โรงแรมนี้อยู่ไม่ไกลบอกเลยนะครับว่าอยู่ไม่ไกลสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับผมก็รอบๆเนี่ยสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวได้นะครับผมหรือว่าจะเดินได้ทุกอย่างนะครับแล้วสำหรับห้องน้ำนะครับผมดูสะอาดสะอ้านมากนะครับมีฝักบัว แล้วก็มีอ่างล้างหน้ามีอ่างล้างมือมีชักโครกสะอาดดีนะครับผมดูใหม่สะอาดเลยทีเดียว แล้วก็มีทีวีนะครับผมมีตู้เย็นนะครับที่นี่ก็จะเป็นเตียง King size นะครับผมนอนได้ 2 คนสบายเลยนะครับ แล้วก็แอร์ตัวใหญ่ห้องเนี่ยดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูใหม่มากนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่หนองคายก็ลองมาพักที่นี่ดูนะครับพลอยอินหนองคายนะครับ ส่วนอาหารเช้านะครับที่นี่ทานได้ 7 โมงถึง 10 โมงนะครับ ที่นี่ก็มีอาหารเช้าให้ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมที่พลอยอินนะครับ ซึ่งการเที่ยวในครั้งนี้นะครับผมเราได้เช่ามอเตอร์ไซค์จากร้าน Nui motorcycle เดี๋ยวจะทิ้งเพจทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างสามารถมาเช่ากับพี่เขาได้นะครับ
หนึ่งมอเตอร์ไซค์
ราคาที่เราเช่านะครับ เราเช่าไว้ 2 วันเนาะคือวันนี้กับพรุ่งนี้ในราคา 300 บาท พี่เขาก็ใจดีมากเลยเขาบอกว่าพักอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่งเลย แล้วก็จะไปคืนที่ไหน เขาก็จะไปรับคืนที่เราจะไปส่งคืนเขานะครับ พอดีเราจะไปคืนที่สถานีรถไฟนะครับแล้วก็คิดว่าเราจะต้องมาเสียตังค่ารถเพื่อที่จะต่อรถจากโรงแรมไปที่สถานีรถไฟอีกเราก็เลยเช่ารถทีเดียวเลย แล้วก็ไปส่งคืนเขาที่สถานีรถไฟทีเดียวในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ
ค่าปกติเขาก็วันแรก250วันต่อไป200
ใช
แต่เราเช่าไม่เต็มวันเขาก็เลยคิดแค่300
่ ใช่ ถือว่าถูกนะ ถูกมากนะครับในราคานี้ แล้วก็สามารถขับไปนู่นไปนี่ อยากจะไปเที่ยวจุดไหนเราก็สามารถไปได้นะครับ ไม่ต้องหารถหรือว่าต่อรถไปอีกนะครับ ไป เดี๋ยวตามไปว่าวันนี้อ๊อฟจะพาไปที่ไหนบ้างตามไปครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาด
ท่าเสด็จ
ใช่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ ลงจากที่พักก็เจอตลาดเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ตลาดเนี้ยเขามีอะไรขายบ้าง แล้วก็ราคาเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน ตามไปครับ สำหรับร้านขายของก็จะเป็นพวกร้าน
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าของกินนิดหน่อย แล้วก็ของใช้ของเล่นอะไรเงี้ยก็เยอะอยู่นะ ของขายก็ทั่วไป
แต่เริ่มปิดแล้ว
ใช่ เรามาเย็นละ แต่ว่าตอนเย็นก็จะมีถนนคนเดินอยู่ด้านหลังอีกนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูถนนคนเดินต่อดีกว่าว่าถนนคนเดินเขาเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปครับ เรามาถึงที่ถนนคนเดินนะครับ
ถนนคนเดิน
ริมโขงเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างจะเหมือน ถนนคนเดินทั่วไปหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวจะไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีอะไรน่ากินบ้างเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศที่ถนนคนเดินกันตามไปครับ คนเจอร้านแหนมร้านหนึ่ง น่าอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวเราลองซื้อไปชิมดูแล้วกันเนาะชื่อร้าน แหนมหมูทอดชิ้นละ5 บาท คนต่อแถวเยอะมาก เขาก็แบบมีแบบยังไม่ทอดนะครับ สามารถซื้อกลับไปทอดเองได้ 5 บาทเหมือนกัน นี่เราของเราได้แล้วนะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราลองไปชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราเดินหาซื้ออย่างอื่นต่อ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันทีเดียวนะครับ ไป
อร่อยอร่อยค่ะร้านเนี้ย
อืม 60 บาท ครับ
เราได้ข้าวเหนียวเนื้อน่ากินมากอ่ะเขาทอดแบบ
60 บาท
ใช่ราคาก็ถูกด้วย เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกับ เนื้อย่างร้านนี้เอ้ยเนื้อทอดเนาะน่าจะเป็นเนื้อทอด
เนื้อทอด
เดี๋ยวเราไปชิมดูเนื้อแดดเดียว
แดดเดียวทอด
เนื้อแดดเดียวทอด ไป เราไปหาอย่างอื่นกันต่อดีกว่า
ครับ
ได้มาอีกหนึ่งอย่าง ปลาหมึกย่าง ไปที่ไหนก็
ต้องกินปลาหมึกย่าง
ต้องกินปลาหมึกย่าง <laughs> เป็นอะไรที่เราชอบกันมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่าจะแซ่บขนาดไหน ไปเดี๋ยวเราไปตามหาอะไรอร่อยกันต่อดีกว่า
ครับ ไม่เผ็ดมากครับ
เออตำลาวไหม เปลี่ยนเป็นตำลาวครับ
เห็นแล้วกินอยากกินมาก
<laughs>
ปูปลาร้าหมูจะดีค่ะลืม ครับอย่างเดียว
นี่เราก็ได้มาหนึ่งเมนูส้มตำ
ตำลาว
ใช่ เรามาชิมตำลาวของหนองคายดูบ้างว่ารสชาติของปลาร้าที่หนองคายจะแซ่บจะนัวขนาดไหน
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปตามล่าหาของกินกันอีก
หาต่อมีอะไรอีก
ใช่ แล้วได้อีกหนึ่งอย่างเคบับ เรามาลองชิมเคบับของหนองคายดูว่าจะอร่อยขนาดไหน
แบบไก่
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าตอนนี้ ก็ได้โต๊ะนั่งเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแต่ละอย่างที่เราซื้อมา
อะไรบ้าง
เอานี่ก่อนเนาะ ส้มตำ
ส้มตำลาว
ตำลาว เสียงมันอาจจะรบกวนหน่อยนะ เพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าเวที
ใช่แล้วมีเวทีแสดงสด
มันจะเป็นลาน ใช่ มันเสียงมันอาจจะดังหน่อย ถ้า เสียงมันออกมาไม่ดีก็ขออภัยด้วยล่วงหน้าเลยแล้วกัน เพราะว่าเสียงมันดังจริงๆแต่พยายามเราจะพูดให้มันดังกว่าดนตรี
ใช่
เนาะมาเดี๋ยวเราลองมาชิมดู มีส้มตำตำลาว
ก็ได้อยู่
ปลาร้าแบบ เหมือนอะไรวะ ปลาร้าเหมือนแม่บุญล้ำอ่ะ ได้ไหมเหมือนไหม
อืม
ปลา
แต่ที่ลาวจะหอมกว่านะ
ร้าต้ม ปลาร้าต้มอีสานแต่ไม่เหมือนที่ลาว ที่ลาวเนี่ยรสชาติจะแบบ นุ่มๆนัวๆไม่มีกลิ่นอ่ะ
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นปลาร้า
เออใช่ไม่รู้สึกว่าเป็นปลาร้าแต่มันนัวมันหอมมาก
เนื้อ
เออเนื้อย่างเอ้ยเนื้อทอด
ทอด
เนื้อแดดเดียวทอด เป็นไง
อร่อย
เหมือนที่ลาวไหม
อันนี้จืดกว่า อันนี้จะมีรสเนื้อ
รู้สึกว่ารสเนื้อกลิ่นเนื้อ
ที่เราอร่อยกว่า
ที่เรามันรสชาติแบบ อร่อยอ่ะ
ใช่ เหมือนเขาปรุงรสมาแบบ อร่อยอ่ะ
อันนี้ไม่มีกลิ่น
เรามาลองแหนมนะ5 บาท ชิ้นละ5 บาท
ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ ถูกมาก
เนาะถูกนะ น่าจะชอบ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยว
น่าจะชอบถ้ารสชาติเนี้ย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแต่ออกเค็มหน่อย แล้วออกเค็ม เปรี้ยวนำเค็มตาม ก็อร่อยดี
อร่อย
กินกับข้าวเหนียวน่าจะกำลังดีเพราะว่า รสชาติกำลังได้
ถ้าเอากลับไปทอดคงจะเปรี้ยวกว่านี้
โอ้แต่ถ้าเอากลับกรุงเทพก็คงจะเปรี้ยวกว่านี้เพราะว่าใช้เวลา
เขาไม่ร้องเพลงอีสานเนาะ เขาร้องเพลง
ใช่
ลูกกรุง
มาหนองคายอยากจะฟังอีสานยังหาฟังเพลงอีสานไม่ได้เลย
ไปลาวก็เจอแต่เพลงไทย
น้ำจิ้มมีขิงด้วย
ขิง
ไม่น่าผ่าน เพราะว่า ถ้าใครไม่ชอบขิงนะก็จะแบบไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็โอเคพอได้ ไม่ได้แย่ เดี๋ยวเรามาลองชิม เคบับ
เคบับไก่
ไก่ ของ ถนนคนเดินหนองคายดู อร่อยนะ ซอสเขา มีความเข้มข้นเลยอร่อย
ไม่จืด
ก็เพิ่งเคยกินนะเคบับอ่ะ ยังไม่เคยกินเคบับแบบ ของแท้ ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติแท้เป็นไงแต่อันนี้อร่อย กินได้ ครับผมกับถนนคนเดิน
หนองคาย
ริมโขงนะเขาเรียกว่าถนนท่าเสด็จหรือเปล่าใช่ไหมตรงเนี้ย
มันเป็นตลาด
ก็ที่นี่ก็ปกตินะครับมีร้านค้าทั่วไปร้านอาหาร ส่วนมากก็จะเป็นร้านพวก
ก็เหมือนทั่วไปอะ
เขาเรียกว่านะไออาหารเขาเรียกว่านะ
ปลาหมึก เป็น
เป็น food อะไรนะเขาเรียกว่า
ส้มตำ
street food
สตรีทฟู้ด
street food ปกตินะครับ
ปกติ
ใครที่อยากจะมาเดินชิลๆริมโขงนะครับ หรือว่าอยากจะมาหาอะไรกินอยู่มาเที่ยวหนองคายแล้วไม่รู้จะไปไหนกลางคืน แต่บอกเลยนะครับว่าที่นี่ต้องมาเย็นหน่อยนะต้องมาเร็วหน่อยเพราะที่นี่เขาเปิดประมาณเขาบอกประมาณน่าจะ4 โมงถึง 5โมงอะไรประมาณนี้นะครับใครที่มาหลัง2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ตั้งแต่ 5-6 โมง
บางร้านเนี่ยเขาปิดหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาขายหมดไปแล้ว
ใช่
มันจะมีร้านเด็ดอยู่หลายร้านเหมือนกันที่เรามาไม่ทันนะครับ ก็ยังไงใครที่อยากจะมาเดินก็มาไวนิดนึงสัก 5-6 โมงเนี่ย
อืม
5โมงเนี่ยต้องมาถึงละต้องมาเดินละ เพราะว่าของเนี่ยน่าจะกำลังมีอยู่เนาะ
เริ่มตั้งแล้ว
ใช่
ช่วงนั้น
ใครที่มาช้าแบบพวกเราก็จะอดนะครับผมเรามาถึงก็บางอย่างก็เก็บไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็อดกินของที่ เขาเรียกว่านะที่อร่อยอร่อยของที่นี่นะครับ
อืม
ยังไงก็มาให้ไวนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนเดี๋ยวต้องขอตัวกลับไปนอนก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้อ๊อฟจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ วันนี้อ๊อฟต้องนอนละบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ